แล้วใช้ได้ทันทีค่ะ ไม่ต้องหมักให้เสียเวลาค่ะ มาผสมกันเลยค่ะ สูตรนี้ใช้ได้ดีและเห็นผลทีเดียวค่ะ ใบใหญ่ใบสวยค่ะ แล้วก็ฉีดบำรุงได้เลยค่ะ หนอนเนี่ยกินไปเยอะเลยค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นเลย แล้วข้างในเนี่ยจะเป็นสีชมพูอมแดงเรื่อยๆค่ะ สีสวยมากค่ะ จะทำให้บอนสีของเรามีสีที่สวยค่ะ เร่งการกัดสีได้ดีค่ะ ถีเรือนนอกเรือนใน แล้วก็ลดลงไปเลย
LadyBanna
สวัสดียามเช้าค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเช้านี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหา อาการของบอนสีหรือว่าต้นไม้ของเราพืชผักของเรา โดนหนอนโดนแมลงแทะกินนะคะที่สำคัญนะนี่ เมื่อเขาโดนหนอนหรือว่าแมลงนะเนี่ยใบของเขาก็จะแหว่งๆแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาแก้ปัญหา เราก็จะมีวิธีกำจัดง่ายๆแบบนี้ค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการกำจัดหนอนแมลงของเราในวันนี้นะคะ ก็มีด้วยกันนี่ค่ะ มะกรูดค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นมะกรูดค่ะ มะกรูดเพียงหนึ่งผลสามารถกำจัดพวกหนอนแมลงได้ค่ะ เพราะว่าในมะกรูดนี้นะคะ เขาจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ เขาจะมีกลิ่นหืนนะคะ ของเขานี่นะคะ ก็จะสามารถทำให้มดหนอนแมลงเพลี้ยเนี่ยไม่มารบกวนได้ค่ะต่อมาค่ะก็จะเป็นกาแฟค่ะ กาแฟนี่นะคะ ก็สามารถกำจัดหนอนได้นะ เพียงแค่หนึ่งซอง มะกรูดหนึ่งผล และน้ำยาล้างจานหนึ่งหยดค่ะ สามารถกำจัดหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ วิธีทำอันดับแรกนะคะ เราจะผสมกาแฟก่อนค่ะ เราฉีกกาแฟมาหนึ่งซองค่ะ เราจะใช้เป็นกาแฟแบบ ทรี in วัน ค่ะ ถ้าหากว่าเราจะใช้เป็นกาแฟขมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ก็จะยิ่งดีเลยค่ะ เพราะว่าในกาแฟขมๆเนี่ย เขาจะมีฤทธิ์ในการกำจัดและต้านพวกหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ เราก็ใช้ กาแฟขมเราใช้หนึ่งช้อนค่ะ ถ้าหากว่าเป็นกาแฟ ทรี in วัน แบบนี้นะคะ เราก็ใช้หนึ่งซองได้เลยค่ะ ผสมลงในน้ำอุ่นค่ะ หรือว่าน้ำร้อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ในกาแฟเนี่ยเขาก็จะมีคาเฟอีนด้วยนะคะ สามารถยับยั้งพวกหนอนแมลงได้ค่ะ ก็จะไม่มาไข่มารบกวนใจของเราค่ะ เมื่อกาแฟละลายแล้วขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเนี่ยเราก็จะใส่ประมาณสองแก้วค่ะ แล้วเราก็จะ ใช้มีดนะคะ เฉือนเอาผิวของมะกรูดค่ะ นี่ เราใช้มะกรูดหนึ่งผลค่ะ นี่พอเฉือนออกมานะคะ อันดับแรกที่มาก็คือกลิ่นค่ะ กลิ่นของมะกรูดเนี่ย เขาจะมีความหอมนะคะ บางท่านก็จะบอกว่ากลิ่นหืนๆค่ะ แต่บางท่านก็ชอบกลิ่นของมะกรูดค่ะ เพราะว่ามะกรูดเนี่ยเขาจะมีลักษณะพิเศษก็คือ เขาจะมีความหืน มีน้ำมันหอมระเหยในตัวค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาผสมกับน้ำเปล่าค่ะ นี่เราก็ทำการขยำเลย เพราะว่ายิ่งขยำเท่าไหร่นะคะ เนี่ยความหืนของน้ำมันหอมระเหยเนี่ย เขาจะยิ่งออกมาเยอะค่ะ นี่สูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องหมักก็ได้นะ ใช้แบบโหแบบสดๆเพียวๆได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำแล้วใช้ได้ทันทีค่ะ ไม่ต้องหมักให้เสียเวลาค่ะ เมื่อเราขยำมะกรูดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะนำกาแฟมาผสมกันเลยค่ะ ผสมกันแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันคนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำยาล้างจานลงไปหนึ่งหยดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ วิธีใช้นะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งวิธีการราดรดลงดิน และก็นำไปฉีดพ่นค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมฟอกกี้มาหนึ่งอันค่ะ เปิดฝาฟอกกี้ออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะกรองก่อนนะคะ เราจะกรองเอาเศษของมะกรูดออกก่อนนะคะ แล้วเราก็นำไปใส่ฟอกกี้ได้เลยค่ะ วิธีผสมน้ำนะคะ เรานำส่วนผสมที่เราได้จากกาแฟแล้วก็มะกรูดเนี่ย ก็คือเราใช้หนึ่งส่วนต่อน้ำสองส่วนนะคะ อัตราการใช้ก็คือ หนึ่ง ต่อน้ำเปล่าสองส่วนค่ะ น้ำเปล่าแก้วที่หนึ่งลงไป น้ำเปล่าแก้วที่สอง ก็จะเต็มฟอกกี้พอดีค่ะ แล้วเราก็นำฝาฟอกกี้มาปิดได้เลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรแบบบ้านๆนะคะ ที่เรานำมาใช้แล้วเราได้เห็นผลดีจริงๆค่ะ การใช้สูตรนี้ก็คือเราจะใช้ต่อเนื่องประมาณ สองถึงสาม วัน หรือว่า สามถึงสี่ วันก็ได้ค่ะ ถ้าหากเป็นเยอะเราก็ใช้ สองถึงสาม วันต่อครั้ง ถ้าหากเป็นไม่เยอะนะคะ หนอนไม่เยอะเราก็ใช้ สามถึงสี่ วันต่อครั้งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือไข่หนอนนะคะ เราก็จะฉีดพ่นลงไปเลยค่ะ ส่วนมากหนอนก็จะมาอยู่ที่ใต้ใบนะคะ เราก็ฉีดพ่นลงไปเลย อันนี้เป็นมากนะคะ เราก็ฉีด สองถึงสาม วันต่อครั้งค่ะ ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ การฉีดของเรานะคะ ก็คือเราจะฉีดในช่วงเช้าก่อนมีแสงแดดค่ะ ประมาณ เจ็ดโมงเช้าค่ะ เราก็จะมาฉีดได้เลยนะคะ นี่พวกบอนสีไม้ดอกไม้ประดับนะคะ สามารถนำมาฉีดได้เลย โอ้โห อันนี้ก็เริ่มกินกันมาเยอะเลยนะคะ นี่ เราก็ฉีดพ่นเป็นการป้องกันและกำจัดไว้เลยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ พวกหนอนแมลงก็จะเยอะหน่อยนะ เราก็หมั่นๆทำแล้วก็ขยันใช้กันนะคะ สูตรนี้ใช้ได้ดีและเห็นผลทีเดียวค่ะ ฝั่งนี้นะคะ น้องบอนสีของเราก็กำลังโตนะคะ นี่ อันนี้นะคะก็จะเป็นลูกของทาสบางแก้วนะคะ กระถางนี้เราก็เปลี่ยนกระถางมาแล้วนะคะ นี่ปรากฏว่าบอนสีของเรานะคะ ตอนนี้ก็ใบก็กำลังเริ่มใหญ่เริ่มสวยค่ะ กระถางนี้ก็เหมือนกัน นี่กำลังใบใหญ่ใบสวยค่ะ แล้วก็ฉีดบำรุงได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบอนดำสตูลค่ะ นี่ น้องบอนดำสตูลของเราก็กำลังสวยน่ารักค่ะ นี่แหว่งไปแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็คือวัวแดงค่ะ เราก็ฉีดเลย อันนี้เราเพิ่งมาเห็นตอนเช้าเนี่ยนะคะ โอ้โห แหว่งไปเยอะเลยค่ะ สำหรับพริกนะคะ เราก็ฉีดพ่นลงไปได้นะคะ ในช่วงเช้านะคะ นี่ฉีดพ่นป้องกันพวกเพลี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะ เพลี้ยหนอน แมลงค่ะ ก็ฉีดไว้เลยค่ะ นี่ อันนี้ขนาดต้นบานไม่รู้โรยนะคะ เนี่ย โอ้โห หนอนเนี่ยกินไปเยอะเลยค่ะ เราก็ฉีดพ่นเลย นี่เป็นการป้องกันและกำจัดไปในตัวค่ะ เพื่อนๆจ๋ามาดูบอนสีต้นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าฮกหลงค่ะ ตอนนี้น้องก็กำลังโตนะคะ นี่เราก็ทำการปักชำกระถางนี้ใหม่ค่ะ เราจะใส่สองต้นค่ะ อันนี้ก็คือนางสายทองค่ะ ก็กำลังออกใบใหม่น่ารักค่ะ ที่ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นนี่แหนแดงค่ะ เราใช้แหนแดงในการทำปุ๋ยของอ่าบอนสีให้สวยค่ะ นี่สีของเขานี่สีสันสดใสสวยงามค่ะ ในข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีดินนะคะ เนี่ยข้างล่างจะเป็นดินแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ย เอ่อ จะจำพวกปุ๋ยขี้วัวขี้ควายลงไปค่ะ ก็จะทำให้บอนสีของเราสีสวยสดใสค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ไก่สุดสงวนค่ะเพื่อนๆ นี่ก็กำลังใบสวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีเหนา มุมนี้ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นนี่ฮกหลงค่ะ กำลังออกใบสีชมพูเขียวสวยน่ารักค่ะ ข้างล่างก็จะมีนี่ ข้างล่างก็จะมีแหนแดงค่ะ แล้วก็แช่น้ำไว้ในกระมังค่ะ มาดูกระถางนี้ค่ะ กระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าฮกหลงค่ะ น้องฮกหลงของเรานะคะ ตอนนี้สีของเขาก็กำลังสวยนะคะ นี่ ขอบใบเขียวอ่อนนะคะ แล้วข้างในเนี่ยจะเป็นสีชมพูอมแดงเรื่อยๆค่ะ สีสวยมากค่ะ อันนี้เราใช้วิธีการแช่น้ำค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม แช่น้ำในกระมัง แล้วเราก็จะใส่แหนแดงลงไป นี่ค่ะ ก็ทำให้ใบของเขาเขียวสดชื่นค่ะ นี่สำหรับวิธีการราดรดลงดินนะคะ น้ำสิบลิตร เราก็ใส่ส่วนผสมลงไปหนึ่งแก้วค่ะ แล้วเราก็นำไปราดรดลงดินได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเป็นบอนสีนะคะ เราก็สามารถนำไปราดรดลงได้เลยค่ะ เพราะว่าในผิวมะกรูดเนี่ยเขาจะมีกรดค่ะ กรดเนี่ยจะทำให้บอนสีของเรานี่เพิ่มสีสันสวยสดใสได้ค่ะ อันนี้ก็คือกระถางบอนสีนะคะ เราก็นำมาราดรดลงกระถางได้เลย นี่ค่ะ ก็จะเพิ่มกรดให้กับต้นบอนสีนะคะ จะทำให้ดินเป็นกรดและจะทำให้บอนสีของเรามีสีที่สวยค่ะ เพราะว่าเขาจะทำการเร่งการกัดสีได้ดีค่ะ กระถางนี้นะคะ ลดลงไปเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีที่มีชื่อว่านกกระทาค่ะ นี่นกกระทานะคะ ก็จะสวยน่ารักนะ พี่แรมว่าถึงแม้ว่าราคาเขาจะไม่ดีนะคะ แต่ว่าความสวยของเขาเนี่ยอยู่ยงคงกระพันค่ะ เศรษฐีเรือนนอกเรือนใน แล้วก็ลดลงไปเลย นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังแตกพุ่มได้ดีเลยนะคะ นี่ โอ้ เพื่อนๆจ๋ามาดูกระถางนี้ โอ้ กระถางนี้อยู่ข้างในไม่เห็นเลยนะ นี่เราก็ลดลงไปเลย ป้องกันพวกหนอนแมลงที่จะมาเกาะกินต้นบอนสีของเรา โอ้โห อันนี้นะ โดนกัดโดนแทะข้างล่างเลยค่ะ เราก็จะนำสูตรนี้มาฉีดพ่นด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นลงไปเลย นี่ ป้องกันและกำจัดหนอนไปในตัวค่ะ กระถางนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ นี่ลูกไม้กระถางนี้ก็ได้จากการเพาะเมล็ดนะคะ ซึ่งเป็นการผสมเกสรระหว่างธาตุบางแก้วและก็เมืองหนองคายนะคะ ตอนนี้น้องลูกไม้ของเรานะคะ ก็กำลังโตค่ะ ตอนนี้นะคะเนี่ยจุดของเขากำลังจะเป็นจุดสีชมพูนะคะ จุดแต้มตรงเนี้ยกำลังเป็นสีชมพูอันนี้นี่จุดเด่นของเขาเนี่ยตอนนี้ก็คือสีชมพูแต้มมาแล้วนะคะ ตอนที่น้องปลิใบขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยก็คือใบของเขาจะเป็นสีเขียวขาวค่ะ พอเขาโตมาหน่อยนะคะ ใบของเขาเนี่ยเป็นจุดแต้มสีชมพูมาเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใช้สิ่งนี้นะคะ ราดรดลงไปเลย ป้องกันหนอนแมลงค่ะ นี่แถมยังเพิ่มการกัดสีได้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบในการปลูกบอนสี ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามพี่แรมไว้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ